สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่สวนอาหารทุ่งเงินนะคะ เรามาแวะทานข้าวกัน พี่หนวดพามากินข้าวนอกบ้านนะคะ นี่มีบัวกระด้งนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นบัวกระด้งมีดอกด้วยนั่น สวยๆ ดอกสีขาว มีบริการเที่ยวชม เดินบนใบบัวนะคะ แต่ว่าต้องขออนุญาตแล้วก็ให้ทางพนักงานจัดการให้นะคะ ดอกออกดอกตั้งเยอะ นี่นะคะ บรรยากาศจะเป็นนั่งริมน้ำได้นะคะ ทางเดิน จัดร้านได้น่ารักนะคะ ถือว่าน่ารักพอสมควร จะพาเดินไปดู จะพาเดินไปดูกันเลย นะคะ ปลาเยอะมากนะ จะพาไปดูดอกบัวกระด้งใกล้ๆนะ สวยมาก ช่วงเย็นที่บานแล้วก็หุบลงไปแล้ว ที่นี่มีบัวกระด้งเม็ดมันขายด้วยนะคะ มีเม็ดมันมีต้นมัน บรรยากาศดีนะคะ เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าเป็นต้นไปจนกว่าลูกค้าจะหมดนะ ก็จะพาขึ้นมาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอ้ นี่เป็นโซนเขาเรียกว่าที่นั่งต้นไม้นะ มันสานอยู่บนต้นไม้นะคะ มีลิงด้วยนะคะ โอ้ย ดูบรรยากาศข้างล่างนะ ถ่ายบรรยากาศข้างล่างให้ดู ไกลออกไปทางนู้นนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นบัวแดง บัวสาย นี่ จะเดินลงไปแล้วนะ ลูกปลาเยอะมาก ตอนนี้เราก็รอกับข้าวอยู่นะ นี่นะคะ เป็นที่นั่งแบบรูปแบบใหม่ <laughs> คนก็ชอบมานั่ง แต่ว่าเรากลัวนะเราไม่กล้านั่ง แบบนั่งชิวๆแล้วนี่มันก็แดดเริ่มออกแล้วนะแดดร้อน ก็นั่งไม่ได้ มีดอกสีชมพู ดอกสีขาวนะ นี่นะคะ เป็นมีข้างหน้าเราจะเป็นสะพานแขวน สะพานแขวนน้อย นี่ฝั่งนี้จะเป็นบัวสาย นี่นะคะสะพานแขวนของเราจะให้ดูข้างๆ นี่นะ ร้านทุ่งเงินนี้จะติดถนนโพนทอง ขอนแก่นนะคะ เราจะเดินกลับกัน ติดโพนทองขอนแก่น เป็นถนนเส้นหลัก ก็ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูพี่หนวดเขากินข้าวกันเลย ว่าเขาได้อะไรกิน เป็นบรรยากาศในร้านขายกับข้าวนะคะ บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็ดูสะอาดตา นี่พี่อ๋อง พี่หนวดเขาได้อะไรกินคะ
กะเพราครับอร่อยมาก
<laughs> ดูหน้าตาหน่อย
กินจะหมดแล้วครับ
เกาเหลาไม่เอาค่ะ นี่นะคะ เป็นโซนอาหารนะคะ ก็จะมีปลาจุกด้วย บรรยากาศ มีก๋วยเตี๋ยว มีอาหารตามสั่งนะ จะมาดูเลย มีเกาเหลา
อร่อย
เราสั่งเกาเหลา สั่งเกาเหลาเราจะมาดูกัน น่ากินใช่ไหมล่ะ
อร่อยครับ เชิญมา
นี่เราก็จะกินข้าวกันก่อนนะ
ทุ่งเงินเหรอ
ใช่ เราไปกินข้าวกันก่อนนะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ สวัสดีครับ